สวัสดีค่ะนักเรียนม.5 ทุกคน วันนี้พบกับครูอ้อม ในรายวิชาการพัฒนาทักษะในการเขียน ภาษาไทยเพิ่มเติมม.5 ค่ะ ในวันนี้ครูอ้อมจะมาสรุปการเขียนเพื่อการศึกษา ได้แก่ การเขียนบันทึกความรู้ การเขียนรายงาน และการเขียนโครงการค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า การเขียนเพื่อการศึกษานั้นมีความสำคัญกับนักเรียนในการเรียนรู้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปสรุปกันเลยค่ะ การเขียนบันทึกความรู้ เป็นขั้นตอนพื้นฐานสำหรับการทำรายงาน หลังจากที่มีการวางโครงเรื่องเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไป ก็จะเริ่มค้นคว้าและรวบรวมข้อมูลต่างๆ ตามโครงเรื่อง การรวบรวมข้อมูลที่มีจำนวนมากจากแหล่งความรู้ต่างๆ จึงจำเป็นจะต้องใช้การบันทึกความรู้ เพื่อให้ได้ข้อมูลความรู้สำหรับการทำรายงานได้อย่างครบถ้วน และอยู่ในขอบเขตของเรื่องค่ะสำหรับแหล่งความรู้ที่นำมาใช้ในการเขียนบันทึกความรู้มีหลายแหล่งด้วยกัน ดังที่พระยาอุปกิจศิลปสาร หรือนิ่มกาญจนาชีวะ กล่าวไว้ว่า หัวใจนักปราชญ์สี่ประการ ได้แก่ สุ สุตตะ คือการฟัง จิ จินตะ คือการคิด ปุ ปุจฉา คือการถาม และลิ ลิขิต คือการจดบันทึกค่ะ ดังนั้นการเขียนบันทึกจึงมีความสำคัญสำหรับการศึกษาเล่าเรียน การจดบันทึกหรือสรุปความรู้ที่ได้จากแหล่งความรู้ที่สำคัญในการศึกษามีสองแหล่งได้แก่ การอ่านซึ่งเป็นการรับรู้และแปลความหมายผ่านตัวอักษร และการฟังเป็นการรับรู้ความหมายจากเสียงที่ได้ยิน แล้วแปลความหมายจากเสียงที่ได้ยินเป็นความคิดความรู้และความเข้าใจค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถแบ่งประเภทของแหล่งเรียนรู้ โดยใช้ทรัพยากรสารนิเทศ ที่ห้องสมุดทั่วไปมีให้บริการแบ่งได้ 3 กลุ่ม ได้แก่ 1. วัสดุตีพิมพ์ เช่น หนังสือทั่วไป หนังสืออ้างอิง และนิตยสารเป็นต้นค่ะ 2. วัสดุไม่ตีพิมพ์ เช่น เทปบันทึกภาพ เทปบันทึกเสียง และแผ่นซีดี เป็นต้นค่ะ และสุดท้าย 3. สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญอย่างยิ่งในการศึกษาค้นคว้าในปัจจุบัน เพราะเป็นเครื่องมือให้สามารถสืบค้นข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว คือฐานข้อมูลออนไลน์ และอินเทอร์เน็ตค่ะ การบันทึกข้อมูลสามารถทำได้หลายรูปแบบตามความเหมาะสมค่ะ คือบันทึกลงในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และการเขียนบันทึกลงในสมุดก็ได้ค่ะ ที่สำคัญ รูปแบบของการบันทึกนั้น สามารถแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ 1. การถอดความ ใช้ในการบันทึกความรู้ที่เป็นร้อยกรอง โดยถอดความจากร้อยกรองมาเป็นร้อยแก้ว ด้วยสำนวนของตนเอง แล้วจึงบันทึกความรู้นั้น บอกชนิดของคำประพันธ์ และแก่นของเรื่องได้ค่ะ 2. การคัดลอก การคัดลอกนั้นเป็นการบันทึกข้อความ โดยการคัดลอก หรือตัดตอนข้อความนั้นมาโดยตรง ไม่มีการแก้ไขถ้อยคำให้เป็นสำนวนของผู้บันทึก การคัดลอกนี้สามารถคัดข้อความมาจากคำพูด หรือข้อเขียนของผู้อื่นได้ เช่น พระราชดำรัส พระบรมราโชวาท คำขวัญ หรือกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ เป็นต้นค่ะ และ 3. การย่อความ หรือสรุปความ เป็นการเก็บใจความสำคัญของเรื่องมาเรียบเรียงใหม่ ด้วยภาษาของผู้เขียนเอง เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น และใช้ประโยชน์ตามจุดมุ่งหมายค่ะ สำหรับการเขียนเพื่อการศึกษาประเภทถัดมาคือ การเขียนรายงานค่ะ รายงานนั้นเป็นการเขียนเพื่อให้ข้อมูล รายละเอียดในเรื่องที่มีสาระน่าสนใจ เป็นประโยชน์ต่อผู้อ่าน หน่วยงาน หรือองค์กร การเขียนรายงานมีรูปแบบและภาษาเฉพาะ คือมีความเป็นทางการ กึ่งทางการ หรือมีคำศัพท์เฉพาะเรื่องนั้นๆ ผู้เขียนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเขียนรายงาน และควรตระหนักว่าการเขียนรายงานเป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่ความสำเร็จทางการศึกษาได้ค่ะ การเขียนรายงานนั้น นับว่าเป็นการเขียนที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้าข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างละเอียด แล้วนำข้อมูลที่ได้มารวบรวมเรียบเรียงใหม่อย่างมีระเบียบแบบแผน ฉะนั้น รายงานจึงมีประโยชน์ต่อการศึกษาของนักเรียนอย่างมากค่ะ คือ 1. ทำให้ผู้เขียนรายงานเป็นผู้รักการอ่านมากขึ้น 2. ทำให้ผู้เขียนรายงานได้รับความรู้กว้างขวางมากขึ้น 3. ทำให้ผู้เขียนรายงานเป็นผู้รู้จักเหตุผล 4. ทำให้ผู้เขียนรายงานได้ฝึกคิดและมีความมีระเบียบแบบแผนในการเรียบเรียง และ 5. ทำให้ผู้เขียนรายงานได้ฝึกการเขียนโดยใช้ภาษาเขียนที่เป็นทางการค่ะ ในส่วนของประเภทของรายงานสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ 1. รายงานทั่วไป คือ รายงานเสนอข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็นของบุคคล เพื่อให้ทราบผลการปฏิบัติงาน เหตุการณ์ต่างๆ หรือความเคลื่อนไหว ทั้งที่ผ่านไปแล้ว หรือดำเนินการอยู่ เช่น รายงานผลการดำเนินงานของหน่วยงาน ทั้งนี้อาจจะเป็นรายงานที่เป็นวาจา หรือลายลักษณ์อักษรก็ได้ 2. รายงานทางวิชาการ รายงานนี้เป็นที่นิยมเรียกกันสั้นๆว่า รายงาน หมายถึง เอกสารที่เป็นผลการศึกษาค้นคว้า สำรวจ รวบรวม หรือวิเคราะห์เรื่องทางวิชาการเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วนำมาเรียบเรียงอย่างมีระเบียบแบบแผน รายงานทางวิชาการส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของการศึกษาค้นคว้า เช่น ปริญญานิพนธ์ วิทยานิพนธ์ และงานวิจัย เป็นต้นค่ะ สำหรับองค์ประกอบของรายงาน จะสามารถแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือ ส่วนนำ คือส่วนที่อยู่ก่อนเนื้อเรื่อง ประกอบด้วย หน้าปก คำขอบคุณ คำนำ และสารบัญค่ะ ส่วนที่ 2 คือส่วนเนื้อหา เป็นส่วนที่ผู้จัดทำรายงานจะต้องนำความรู้ ความเข้าใจ ความคิดเห็น หรือข้อสรุปที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า มาจัดระเบียบ วิเคราะห์ข้อมูล และเรียบเรียง โดยนำเสนอตามลำดับหัวข้อที่วางโครงเรื่องไว้ค่ะ ซึ่งการเรียบเรียง ผู้จัดทำรายงานควรใช้ภาษาของตนเอง เพื่อให้ภาษาของรายงานมีความสม่ำเสมอ และสามารถแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ บทนำ เนื้อหา และสรุปค่ะ และส่วนสุดท้าย ในส่วนท้ายนั้น การเขียนรายงานจะประกอบไปด้วยบรรณานุกรม และภาคผนวกค่ะ แนวทางในการเขียนรายงานสามารถลำดับขั้นตอนได้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การเลือกเรื่อง ควรเลือกเรื่องที่มีความสำคัญ และมีความน่าสนใจ ขั้นตอนที่ 2 การวางโครงเรื่อง จะต้องแบ่งเป็นหัวข้อย่อย ที่เกี่ยวกับรายงานของเรื่อง และสามารถแบ่งออกเป็นหัวข้อต่างๆ ได้ตามความเหมาะสมค่ะ ขั้นที่ 3 การค้นคว้าข้อมูล ก็สามารถค้นคว้าข้อมูลได้จากเอกสาร หรือจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 การบันทึกข้อมูลจำเป็นจะต้องมีการบันทึกข้อมูล เพื่อสะดวกต่อการนำมาใช้ประกอบการเขียนรายงานค่ะ และสุดท้าย การนำเสนอรายงาน เป็นการเรียบเรียงผลการศึกษาค้นคว้าให้สมบูรณ์ที่สุด และจะใช้ภาษาที่เหมาะสม คือภาษาที่เป็นทางการ และต้องใช้ภาษาที่อ่านเข้าใจง่าย ชัดเจนค่ะ การเขียนโครงการนับว่าเป็นการเขียนเพื่อนำเสนอแผนงานที่เรียบเรียงขึ้นอย่างรอบคอบ เป็นขั้นตอน สามารถนำไปปฏิบัติได้ บรรลุตามแผนและวัตถุประสงค์ที่กำหนด การเขียนโครงการสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ดังนี้ค่ะ 1. โครงการแบ่งตามระยะเวลาในการดำเนินงาน ได้แก่ โครงการระยะสั้น และโครงการระยะยาว 2. โครงการที่แบ่งตามผู้เสนอโครงการ เช่น โครงการที่นำเสนอโดยบุคคล โครงการที่นำเสนอโดยคณะบุคคล และโครงการที่นำเสนอโดยองค์กร เป็นต้นค่ะ การเขียนโครงการแต่ละโครงการควรมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ 1. ส่วนนำเป็นรายละเอียดเบื้องต้นของโครงการ เพื่อให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจในโครงการนั้น ก่อนเข้าสู่รายละเอียดต่อไป ส่วนนำของโครงการได้แก่ ชื่อโครงการ ชื่อแผนงาน ลักษณะโครงการ ความเป็นมา หลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ และเป้าหมายค่ะ ส่วนที่ 2 คือส่วนเนื้อหา เป็นสาระสำคัญของโครงการ ประกอบด้วย วิธีดำเนินงาน หรือกิจกรรมที่จะดำเนินงาน ระยะเวลาดำเนินงาน สถานที่ดำเนินงาน และงบประมาณในการดำเนินงานโครงการค่ะ ส่วนที่ 3 ส่วนสุดท้ายคือส่วนขยาย เป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับโครงการ ได้แก่ ผู้รับผิดชอบโครงการ ผลที่คาดว่าจะได้รับ การประเมินโครงการ ปัญหาหรืออุปสรรค และลงลายมือชื่อผู้เสนอโครงการ ผู้เห็นชอบ และผู้อนุมัติโครงการค่ะ สำหรับแนวทางในการเขียนโครงการ มีดังนี้นะคะ การเขียนโครงการสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรกก็คือ หัวข้อโครงการค่ะ เพราะการเขียนโครงการที่สามารถชี้แจงด้วยเหตุผล และ วัตถุประสงค์ที่ชัดเจน มีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานที่เหมาะสมกับงบประมาณค่าใช้จ่าย สามารถประเมินโครงการเป็นรูปธรรม จะช่วยให้โครงการดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และประสบผลสำเร็จนำไปสู่การยอมรับ และตัดสินใจอนุมัติของคณะกรรมการ ผู้พิจารณาโครงการที่นำเสนอได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากสรุปการเขียนเพื่อการศึกษาจบไปแล้วนั้น ครูอ้อมหวังว่านักเรียนจะเข้าใจรูปแบบของการเขียนเพื่อการศึกษามากขึ้น และสามารถนำหลักการเขียนบันทึกความรู้ การเขียนรายงาน และการเขียนโครงการ ไปปรับใช้ในการเรียน และการพัฒนาทักษะในการเขียนของนักเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ